มาต่อกันเทข่าวสารทางด้านของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่กันบ้างนะครับอย่างที่น้องริปปิ้นบอกกันไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่ามีเหตุการณ์ยิงกัน
ค่ะ อืม
แต่ว่าคนที่เขาทกยิงเขาไม่รู้จักคนยิงนี้
เขาไม่รู้จักกัน
อ่ะไปแลกกันนะครับโดยทางตำรวจได้บุกจับมือปืนแต่ว่าไปยิงนุ่มใหญ่เถถาชนะนะครับอ้างว่ารู้จักคนทกยิงแต่ว่าคนทกยิงบอกว่าไม่รู้จักนะครับ จากกรณีเทวานายไพศาลสุวรรณหรือว่าปีไข่นะครับอายุสี่สิบหกปีชาวอำเภอถาชนะนี่โทกหลอบยิงแต่ว่าความรู้สึกตอนยิงนั้นรู้สึกแค่ว่าเมื่อหลกซุนนั้น
อืม
เฉียดหัวไป
ค่ะ
นะครับและวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาบริเวณริมถนนสายเส้นหนึ่งตำบลประสงค์อำเภอถาชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดย ทางสภ.ถาชนะนี่ได้ไปพูดคุยกับนายไพศาลครับบอกว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครเบื้องต้นนายไพศาลก็ได้เข้าแจ้งความไว้กับสภ.ถาชนะนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่หก เอ่อวันเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมานะครับตำรวจจุดสืบสวนสภ.ถาชนะได้ไปจับกลุ่มตัวนายอัคเดชหรือว่าโอข้านทองอายุสี่สิบสามปีชาวอำเภอชะว่างจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับอาวุธขนาดปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกอาวุธปืนขนาดจุดซ่องซ่องจำนวนหนึ่งกระบอกและก็ลูกกระสุนด้วยนะครับที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จุดสืบสวนนี้ของสภ.ถาชนะก็ได้สืบสวนทราบว่าบุคคลที่ก่อเหตุนั้นได้มาพักอาศัยอยู่ที่รีสอร์ทนี้และก็สังเกตเห็นรถคันดังกล่าวที่ว่าใช้ในการก่อเหตุนะครับแต่ว่ากำลังติดตามไล่ล่ากันอยู่นี้จอดอยู่หน้ารีสอร์ทก็เลยเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าเป็นรถคันเดียวกันก็เลยเข้าจับกุมนะครับ
มาวันที่แปดค่ะ ค่ะจากการสอบถามนายอัครเดชนะคะก็ได้ให้การว่าตัวเองนี่รู้จักกับผีไข่คนที่ว่าผู้ต้องหาไปลอบยิงนะคะคือคือชื่อผีไข่ค่ะรู้จักกันดีแล้วก็บ้านหลังนั้นน่ะเป็นเรือนไทยของตัวเองที่ตัวเองซื้อมาในราคาสิบห้าล้านบาทค่ะแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่และก็ให้ผีไข่นี่อยู่ซึ่งก่อนหน้าตัวเองก็ต้องไปอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่พอหลังจากที่
อืม อืม ครับ
นายอัครเดช กลับมาเนี่ยแล้วบอกว่าและบอกว่าผีไข่เนี่ยจะกลับมาเอามาคืนแต่ว่าไม่ให้ต้นและก็ยังเอางูบองล่าเนี่ย
อืม อืม อืม
ที่เลี้ยงไว้นี่อยู่บนเรือนนั้นเรือนไทยเนี่ยไปกันเอาไปปล่อยทำให้ตัวเองเนี่ยโกรธมากและก็วันที่เกิดเหตุค่ะตนก็เห็นรถของผีไข่จอดอยู่ริมทางถนนและก็เห็นผีไข่กำลังขุดซ่อมท่อประปาอยู่ก็เลยได้ไปพูดคุยเรื่องบ้านส่วนสาเหตุที่ยิงนั่นค่ะก็ตนตั้งใจแค่จะข่มขู่นะซึ่งก็จะยิงจริงๆก็เขาก็บอกว่าเขาจะยิงไม่พลาดในขณะที่ว่าผีไข่เองหรือว่านายไพศาลสุวรรณนี่แหละค่ะก็ได้ให้การว่าไม่ได้รู้จักกับนายอัครเดชคนนี้เลยค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสภ.ท่าชนะก็ได้นำตัวนายอัครเดชไปตรวจหายาเสพติดที่โรงพยาบาลท่าชนะก็พบว่าเป็นสีม่วงค่ะพี่บาวิน
อืม ครับ อืม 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 อืมครับผม
ก็ได้แจ้งข้อห้าไว้เบื้องต้นนะคะว่ามีอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตยาเสพติดให้
อืม
แล้วก็มียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมายหลังจากนั้นค่ะก็ได้ควบคุมตัวนายอัครเดชไปที่สภ.ชัยยา พื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีทำตามทางกฎหมายต่อไปค่ะ
อืม ครับผมโรจักกันมาไม่รู้แต่ว่ายิงไปยิงเขาแน่
อ่า ไปยิงเขาแต่ว่าดีว่าไม่เป็นอะไรนะแค่เฉียดที่ศีรษะที่หัว
ๆอืมอืม ครับ ครับผมก็ต้องดำเนินกันไปตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ